สวัสดีท่านผู้ชมที่รักการกินแอปเปิลทุกท่าน ไม่ว่าคนโสดหรือคนที่มีแฟนแล้ว ในคลิปนี้พวกเรานั้นมี Data Pack มานำเสนอ ซึ่งเป็นการกินแอปเปิลที่แปลกไม่เหมือนใครสำหรับใครที่เห็นแล้วอยากเล่นก็สามารถไปโหลดได้ แต่พี่บอกได้เลยว่าพี่ไม่มีลิงก์โหลดให้นะ ต้องไปหากันเอง โอเค ไปดูกันได้เลย สวัสดีน้องหนิง
สวัสดีครับ
วันนี้แหละพี่ว่าจะพาน้องหนุ่งหนิงมากินแอปเปิล
แอปเปิลอะไรเหรอ
ก็แอปเปิลธรรมดาโง่ๆแหละนี่อ่ะเอาไปเอาไปเนี่ย
ไหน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 
เอาไปก่อนเลยหนึ่งลูกเอาไปกินซะกินได้ไหม
ยังไม่หิวเลย
เอาละจบแล้ว
<laughs>
<laughs> เดี๋ยววันนี้พี่ว่าจะพาหนุ่งหนิงมากินแอปเปิลแบบไม่ธรรมดาแล้วกันนะเอาแอปเปิลสีแดงคืนมา
เอาไป เอาไปเลย
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมมาอยู่กับผมฟรีเฟรมนะครับกับเกม Minecraft นะครับวันนี้เราจะมาเล่น Data Pack อีกเช่นเคยแต่วันนี้เราจะให้น้องหนิงนะครับผมนะมาเป็นหนูทดลองในการกินแอปเปิลในแบบต่างๆของเรานะครับทุกคน
เย
แต่ก่อน้ที่จะทำแอปเปิลเราสามารถทำโต๊ะ craft แบบนี้การจะทำแอปเปิลที่มีความสามารถพิเศษได้เราต้องทำโต๊ะ craft แบบพิเศษขึ้นมานี่เลยเรียงไปปุ๊บเราจะได้แบบนี้นะครับปุ๊บนี่
ว้าว
และนี่ก็คือโต๊ะ craft สำหรับการทำแอปเปิลพิเศษของเรานะครับทุกคนนี่เน่งดูไว้นี่ก็คือโต๊ะ craft ที่เอาไว้ทำแอปเปิลพิเศษของเรานะเราจะมาทดลองว่าแอปเปิลพิเศษหนิงจะสามารถกินได้หรือเปล่าโอเคป่ะ
ว้าว โอเค
เดี๋ยวพี่จะลองทดสอบทำแอปเปิลอันแรกก่อนละกันนั่นก็คือแอปเปิลนี่นะครับขวดแห่งเวทมนต์นั่นก็คือขวดอันนี้นี่เองหนิงอ่ะเด็ดดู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 
ไหนไหนไหน
นี่ขวดอันนี้นะเนี่ย
อ๋อโอเค
มันก็คือขวดที่สามารถปาได้อย่างนี้ป่ะลองปาดิ นี่แหละเดี๋ยวพี่จะลองทำให้ดูแล้วกันนะเดี๋ยวพี่จะ craft มาให้แล้วกันว่านี่ทุกคนมันสามารถ craft แบบนี้นะครับผมแล้วก็มันจะได้แอปเปิลแบบนี้มาเอานี่ไป
สีสวยมาก
โอเคลองกินดิกินเลยกินเลยกินเลย เฮ้ยทุกคน
โอ้ย หายตัวได้ด้วย
พี่หนิงก็หายไปแล้วดูดิเอาไปกินไปอีกทีดิ
มัน
เฮ้ยดูดิ มันบินได้ไหมมีหนิงลองบินดิ
บินได้บินได้แต่ว่า
โอ้ยอย่าบินสูงนะบางตกตายนะ
ไม่ตกไม่ตกมันจะวาร์ปไปอยู่ที่เดิม
เค อ๋อโอ้โหเค เรากินแอปเปิลนี้เราจะกลายเป็นวิญญาณไว้ทุกคนเป็นวิญญาณประมาณ10 วิเคโคตรเจ๋งเลยดูดิดูนะ
นี่ ใช่ เจ๋งมาก
ปุ๊บเดี๋ยวเราจะเป็นวิญญาณแล้วบินไปไกลดูเดี๋ยวพี่ขอบินไปไกลเดี๋ยวมันจะย้อนเวลากลับไปไหมเดี๋ยวดูเองเดี๋ยวพี่จะย้อนเวลากลับไป3 2เอ้าโอ้โหเร็วกว่าที่คิด
<laughs>
โอเคเป็นไงล่ะอย่างเท่แต่นิ้งรู้ไหมว่าแอปเปิลอันนี้สามารถอัปเกรดได้นะ
เอ๊ะ มาก อัปเกรดได้ด้วยเหรอ
ใช่เดี๋ยวพี่จะลองอัปเกรดอีกอันนึงให้ดูวางไว้แบบนี้เลยเราจะสามารถได้แอปเปิลอีกอันนึงมาเย้ซึ่งเป็นแอปเปิลที่ดีกว่าเดิมพี่คิดว่าน่าจะดีกว่าเดิมแหละนะมันจะมีความแตกต่างก็คือเหมือนมัน enchant ขึ้นนะครับก็คืออัปเกรดของมันเดี๋ยวลองกินได้เอง
ใช่
ว่ะอาจจะนานขึ้นน่าจะใช่
เอ้ย อ๋อโอเครู้แล้ว
อ๋อทำไมอ่ะ
คือ คือไออันแรกอ่ะมันจะ warp กลับใช่ไหมอันนี้มันจะไม่
ใช่
warp กลับ
อ๋อมันจะแบบไปปุ๊บแล้วก็จะไปโผล่ตรงนั้นเลยใช่ป่ะเหมือนแบบเรา
ใช่ใช่ใช่
warp ไปนะครับทุกคนมันก็คือแบบเป็นวิญญาณแล้วจะ warp ไปฝั่งนู้นฝั่งนี้
ก็ดี
<laughs> สรุปดีหรือไม่ดี
<laughs> ดีดีดี
โอเคเดี๋ยวพี่ทำอันถัดไปเลยแล้วกันนะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแอปเปิลที่ทำจากเนื้อเน่าเว้ยหนิงนี่ลองทำดูเอาเนื้อเน่าเอาไว้ตรงริมๆเหมือนนี้นะครับผมแล้วก็เราจะได้แอปเปิลแบบนี้มาเหรอนี่หนิงเอาไปลองกินดูดิว่ามันจะเป็นยังไง
โอะ
เฮ้ยเป็นไงเป็นไงเป็นไง
โอะ เออเหมือนโดนเอ้ยมึนหัว
น่าจะใช่ทุกคนอ๋อ
เอ้ยมึนหัว
มันจะมีอาการแบบประมาณว่ากินแล้วจะติดพิษแล้วก็วิงเวียนศีรษะแล้วก็หิวเลยทุกคนนี่แอปเปิลพิษนี่หว่าโอ้ยกินแล้วอันตรายเดี๋ยวเรามาดูแอปเปิลอันถัดไปแล้วกัน
มึนหัวกับหิว ใช่ โอเค
ซึ่งเป็นแอปเปิลที่เราใช้กระดูกในการทำนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่หากระดูกแป๊บจึ๊บจึ๊บจึ๊บเด้แล้วก็ใส่เข้าไป
อุ้ยสีสวยมาก
โอ้โห เป็นแอปเปิลสีขาวป่ะทุกคนเนี่ยไปไปไป
งามเออ
เป็นไงอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ เออ
โอ้ยเดี๋ยว
เออ
ทำไมเหมือนอันเดิมเลยอ่ะ
เหมือนอันเดิมเลย
โอ้เหมือนแอปเปิลเนื้อเน่าเลย
ใช่ใช่ใช่อ๋อ
โอ้พวกมึงนี่อันเดียวกันเดะโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองแอปเปิลอันถัดไปนะครับซึ่งก็คือแอปเปิลนี่นะครับผมก็คือการใช้หิน
งำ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  เออ
obsidian ร้องไห้นะครับผมนะในการทำเดี๋ยวมาดูจึ๊บจึ๊บจึ๊บแบบนี้แล้วก็ใช้แอปเปิลทองใส่ไปเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะแบบนี้โอเค
ว้าว
นี่เราจะได้แอปเปิลสีม่วงมานะครับผม
โอ้โห
นี่เฮ้ยกินแล้วแบบเหมือนแบบเราฉี่แตกเหรอ
ดูดิ เราฉีดแดง
<laughs> ไม่ใช่กินแล้วเหมือนเราเป็นไรอ่ะมีแบบมีน้ำออกมาจากตัวเราโอ้ไม่นะโอ้โหดูดิเดี๋ยวเราเอานมกินเข้าไปดูก่อน
ไหน
หายปะ เฮ้ยหายว่ะกินนมแล้วหายวิธีการแก้ก็คือเอานมกินเข้าไปแล้วมันจะหายว่ะเพิ่นธรรมดาโง่ๆแล้วเราก็จะใส่ไข่มันเข้าไปนะครับผมทุกคนไม่ใช่นี่มันจะเป็นแอปเปิลไข่อ่ะดูดิ
ใช่ ว้าว อุ้ยอุ้ยคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
เดี๋ยว
ไม่
กินแล้วเราออกลูกเป็นไก่ได้เหรอ เฮ้ยดูดิตัวที่สองแล้ว
เฮ้ยคุณออกลูกเป็นไข่
เฮ้ย
คุณออกลูกเป็นไข่เมื่อกี้เนี่ยดูดิ
ไม่ใช่เป็นไข่เป็นไก่เลยออกมาเป็นไก่เลยไม่ใช่เหรอ
ไม่ของคุณเป็นไข่ดูดิ
เหรอเก้
<laughs>
<laughs> เฮ้ยดูดิออกลูกเป็นไข่อ่ะแล้วเราแบบไก่ออกมา
ไม่ได้ฉันออกลูกเป็นไก่
โอ้ยเรากินกันดีก่อนจะได้หายกินแล้วไม่หายว่ะ
เราจะออกลูกเป็นไก่
นี่เราจะออกลูกเป็นไก่ตลอดคลิปไม่ได้นะโอ้โหออกรัวๆด้วย
<laughs>
โอเคเดี๋ยวเรามาดูแอปเปิลอันถัดไปนะครับซึ่งก็คือแอปเปิลที่ใช้หินเรืองแสงนะครับผมเราจะได้แอปเปิลเรืองแสงนะครับผมนะซึ่งเป็นแอปเปิลที่สุดยอดมากโอเคเอาไป
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยดูดิ
กินแล้วตัวเราจะเรืองแสงว่าทุกคนเป็นเว่ลา2นาทีโอเคเดี๋ยวเรามาดูแอปเปิลอันถัดไปนะครับซึ่งก็คือแอปเปิลมันฝรั่งนะครับผมนะซึ่งเป็นมันฝรั่งธรรมดานะโอเคแบบนี้แล้วก็แบบนี้
ใช
เราก็จะได้มานะครับผมซึ่งเป็นแอปเปิลมันฝรั่งนั่นเองเอาไปกินลองชิมดูด้วยว่าเป็นแบบไหนกินแล้วมันเป็นอะไรไหมอะมันฝรั่ง
ไหน ไม่นะ
น่าจะกินแล้วอิ่มเฉยๆปะเพิ่มหลอดอาหาร4หลอดประมาณนี้นะครับผมนะ
อ๋อเออใช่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 
น่าจะใช่นะครับประมาณนั้นอ่านดูสิใช่ปะ
ใช
โอเคเดี๋ยวเรามาดูอันถัดไปนะครับซึ่งก็คือ
่
slime apple เหรอโอ้โหอันนี้น่าลองใช้นะ slime apple แล้วก็แอปเปิลทองนะครับใส่เข้าไปนี่เราจะได้ slime apple เข้ามาจะได้อะไรเข้ามาวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนโดนดูดเลยอะ
ทำไมอะ ดูดิเฮ้ยอะไรอะ
เอาดิ
เฮ้ยเดี๋ยว
เรากำลังจะเป็นมนุษย์ต่างดาวใช่ไหม
ใช่เหรอ
<laughs>
เคโดนดูดทุกคนอ๋อนี่แกเสริมการกระโดดสูงเจ น่าจะตกจากที่สูงไม่เป็นอะไรนะครับทุกคนถือว่าดีนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวลองอีกทีดิ
อ๋อ
ฟิวเอ้ยพี่ดิกไม่เป็นไรว่ะ <laughs> เคน่าจะแบบลองรับตกจากที่สูงได้นะครับผมนะ
นี่เดี๋ยว เฮ้ยไม่เป็นไรด้วย ว้าว ใช่ คล้ายๆใส่รองเท้าจำนวน
โคตรดีดีจะจัดโอเคเดี๋ยวมาดูแอปเปิลอันถัดไปนะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะลอง
เท้าเผา
craft ดูนะครับทุกคนว่ามันจะ craft ยังไงนะใส่แอปเปิลเข้าไปมันจะได้แบบ
ว่า
เค
โอ้ไฟเยอะโอ้ยไฟลุก
โอ้ดูดิไฟลุกกินแล้วแบบโอ้โหดูดิลองกด F5 ดู
โอ้
ดูดิวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โหเผาป่าราบคาบเลยบอกได้เลยโอ้ดูดิเคกินแล้วตัวติดไฟว่ะ
ไฟเยอะ เอาไฟไหม้เอาไฟไหม้
โคตรเจ๋งเลย
ว้า
เดี๋ยวเรากินดูดิ ฟู
เป็นแบบ
ไปแล้วดูดิตัวติดไฟเลย
ไฟเยอร์ ไฟเยอร์
เดี๋ยวเราลองไปลงน้ำดูว่ามันจะดับหรือเปล่า
ร้อน
ลองดูนะ
เออเอออุ้ยเจ็บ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 
นี่เลย เฮ้ยดูดิ ปุ๊บขึ้นมาใหม่ปุ๊บโอ้โหตัวยังติดไฟอยู่ดูดิ
ร้อนแรง
เค โอ้โห
ร้อนแรงดังไฟเยอร์
โอ้แบบร้อนแรงมากทุกคนสุดยอดเลยใช่เหรอ
ใช่
เกี่ยวเหรอโอเคเดี๋ยวพี่จะลองแบบนี้ดูนะแล้วก็
เออเออเออ
เอาแอปเปิลไปกินแอปเปิลกินแอปเปิลกินแอปเปิล มาดูดิว่าจะกินแล้วมันจะติดไฟป่ะกินดิ
เออ กินแล้วอุ้ยติดไฟ
แล้วเอาวิ่งลงลาวาดูดิเลือดจะลดหรือเปล่า
อู้
ลองวิ่งลงลาวาดู
ร้อนแรงดังไฟอุ้ยเป็นไรด้วย
เฮ้ยโอ้โหไม่เป็นไรด้วย เค
ว้า
โคตรเจ๋งเลยดูดิโอ้โห
ว เจ๋งมาก
<laughs> วิ่งลงลาวาก็ไม่เป็นไรว่ะทุกคนดูดิ่โคตรเท่โอ้โหโอเคเราได้แอปเปิลดีๆมาอีกแล้วว่ะ
ใช ใช
โอเคมาดูแอปเปิลอีกอันถัดไปนะครับซึ่งก็คือแอปเปิล
่
TNT เหรอแอปเปิลมันต้องใช้ดินปืนเหรอในการกิน
เออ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 
โอเคแล้วก็ใส่แอปเปิลธรรมดาไปอ๋อไม่ใช่แอปเปิลธรรมดาแอปเปิลทอง กูกระบัว
อู้ อู้
เค
อู้
ลองกินดูดิ
ไหน เออโอ้ยโอ้ย
โอ้ ยลอยลอย
เอ้ยเกือบตายโอ
เค เฮ้ยทุกคนดูดิ
้ โหเกือบเอ้ย เอ้ย
เฮ้ยตายพี่ดิกตายแล้ว
อ้าว อ้าว อ้าวรุนแรงมาก
เฮ้ยดูดิทุกคนพี่ดิกตายแล้วโอเคเอานี้ไป
เอ๊ะแอปเปิ้ลหายไปเลย
เย้กินแล้วระเบิดมาทุกคน แบบพี่ดิกกินแล้วแบบลอยดูดิ
เอออู้ อู้
ลอยขึ้นฟ้าเลย
อู้
โอ้ยรุนแรงรุนแรงว่ะโอ้โหสุดยอดโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองแอปเปิลอีกอันถัดไปนะครับผมนะซึ่งก็คือแอปเปิลที่เรา
รุนแรงมาก
craft กับดาบนะครับทุกคนแอปเปิลธรรมดาแล้วก็ใส่ดาบเข้าไปนี่มันจะเป็นแอปเปิลคล้ายๆแอปเปิลธรรมดานะทุกคนแต่มันไม่ธรรมดาอย่างที่คิดลองนี่ไปเอาไปชิมดู
ไหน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 
ไหนลองกินดูดิ
ไหน โอ้ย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 
เป็นไรอ่ะลองกินอีกทีดิลองกินอีกทีดิ
เอ๊ะก็ตะกี้มันเจ็บอะ เนี่ยเอา
เฮ้ยตายเลย พี่ดิ่งก็ตายเลยว่ะทุกคนน่าจะกินแล้วเจ็บปวดทันทีป่ะ
เออ
น่าจะใช่
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหน่ากลัว
เออโอ้โหเจ็บมาก
น่ากลัว
มีอะไรให้กินไหมอาจจะตายแล้วอะ
เดี๋ยวเก็บก่อน เนี่ยมันฝรั่งไปกินไปโอ้โหจะตายก็ไม่บอก โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูอันถัดไปนะครับเนาะอันสุดท้ายละอันนี้เราจะมาดูว่าอันสุดท้ายมันจะดีขนาดไหนนะนี่นะครับผมนะใช้ดาวดอกไม้ไฟเหรอโอเคไอเทมนี้พี่เพิ่งเคยเห็นเลยนะทุกคนนะดาวดอกไม้ไฟเนี่ยเใส่เข้าไปแล้วก็อันนี้ใส่เข้าไปนี่เฮ้ยยายเค
<laughs> โอ้ อุ้ยสีสวยมาก
เฮ้ยดูดิ
ไหนไหนไหน
โคตรเท่เลย
อู
กินดูดิ้
กินแล้วจะลอยได้เหรอ
ฟิว นะ
อ่ะ
อ๋อกินแล้วแบบดอกไม้ไฟจะแบบอ๋อพุ่งขึ้นโอ้ดูดิ
อะ ว้าวสวยมาก
ดูบนหัวเราดิ
ดูดิสวยมาก
เค กินแล้วพูระเบิดว่ะทุกคน
โอ้สวยมาก
โอ้โหดูดิ เค
ว้าว สวยมาก
<laughs> ว่าสวยสวยสวยก็อันนี้ก็อันสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนใครที่ชอบอันไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างนะครับทุกคนนะเดี๋ยวยังไม่จบมีอีกนิดนึงอันสุดท้ายแล้วแหละจริงๆแล้วบอกได้เลยอันนี้บอกได้เลยว่ามันไม่ใช่แอปเปิลนะครับผมแต่มันก็เป็นแอปเปิลนั่นแหละซึ่งอุปกรณ์ของมันก็คือการใช้ตู้เพลงนะครับผมนะแล้วปุ่มหินนะครับแล้วก็ใช้เหล็กนะครับแต่มันก็ต้องใช้แอปเปิลเหมือนกันนะบอกได้เลย
ใช่
<laughs> ก็งงอยู่ว่าอุปกรณ์นี้มัน craft ด้วยแอปเปิลได้ด้วยเหรอวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวลองดูปุ๊บแล้วก็อันนี้นี่เราใจนี่มาเนี่ยเอาไปเลย
ว้าว ไหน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  ว้าว
ซึ่งพี่ก็งงว่ามันคืออะไรลองคลิกขวาดูเห็นไหม
อ๋อ
มันจะมีเพลงเว้ย เห็นปะ
โอ้ดูดิ
ก็คือมันคล้ายเป็น Apple MP3 เว้ยทุกคน
ว้าว
ดูดิ เนี่ยดูดิ
เหมือนเสียงนาฬิกาปลุกตอนเช้าเลย
เนี่ย <laughs> โคตรเท่เลยทุกคนตอนแรกก็คิดว่ากะจะไม่ craft ไปแหละแต่แบบมันดูน่าสนใจดีอ่ะเป็น Apple MP3 ทุกคนดูดิ
<laughs> มันมาก
นี้แบบโหมันมาก
มันมาก
โอ้สุดยอดเลยโอเคเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
Subscribe กันด้วยนะครับผมนะสำหรับใครที่ชอบพูอันไหนไม่ใช่พูอันไหนดิ
ใช่แล้ ว
Apple อันไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะแต่พี่ว่าพี่ชอบอันเนี้ยไอ้อันเนี้ย
ใช่ อุ้ยโอ้ย อ้าวไม่นะ
โอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบาย